สวัสดีครับ กลับมาพบกับ inside MAN UTD ครับ เปิดสถิติอันสุดยอดของราสมุสฮอยลุนที่ทำเอาไว้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ หลังจากที่ฟอร์มนี่กำลังอยู่ในช่วงที่พีคมากๆ นับตั้งแต่ย้ายมาจากแอตแลนตา ราสมุสฮอยลุนกองหน้าชาวเดนมาร์กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดๆ หลังเพิ่งทำประตูได้ 5 เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก โดยเพิ่งจะยิงได้อีก 1 เม็ดเกมที่แมนยูนี่บุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่ามาได้ 2-1 ถือว่าเป็นช่วงพีคที่สุดนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวย้ายมาจากแอตแลนตาด้วยราคาค่าตัว 64 ล้านปอนด์ มีการรวบรวมสถิติอันน่าทึ่งของฮอยลุนที่ทำเอาไว้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครึ่งฤดูกาลหลังนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ฮอยลุนมีส่วนร่วมกับ 8 ประตูจาก 7 นัดหลังสุดกับแมนยูซึ่งเป็นสถิติที่มากกว่าที่เขาทำได้ตลอดการลงสนาม 22 เกมก่อนหน้านี้ หลังจากทำประตูล่าสุดในเกมที่พบกับแอสตันวิลล่า ฮอยลุนกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดอันดับที่ 2 ที่สามารถยิงได้ 5 เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก โดยเป็นรองแค่ทางด้านนิโคล่า อาเนกาที่เคยทำได้ด้วยอายุน้อยกว่า ตั้งแต่ที่ฮอยลุนยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนธันวาคมจนถึงตอนนี้ เขามีค่าเฉลี่ยในการทำประตูทุกๆ 88.6 นาที ซึ่งหากสามารถรักษาสัดส่วนดังกล่าวเอาไว้ได้ตลอดที่เหลือของช่วงฤดูกาลนี้ จะทำให้เขาจบฤดูกาลด้วยการยิงได้ 19 ประตู ฮอยลุนยิงได้ 5 ประตูจากการยิงตรงกรอบ 6 ครั้งหลังสุดในพรีเมียร์ลีก หากไม่มี 5 ประตูในพรีเมียร์ลีกของทางด้านฮอยลุน จะทำให้แมนยูมีแต้มหายไปถึง 7 คะแนน และตอนนี้แมนยูคงจะอยู่ในอันดับที่ 9 ของตารางคะแนน โดยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของทางด้านราสมุสฮอยลุนครับก็เลยไปเตะตาทางด้านเรอัลมาดริด แล้วเดี๋ยวนี้กำลังมีข่าวว่าต้องการอยากจะได้เอ็มบัปเป้นะครับแต่ว่าพวกเขาก็เตรียมที่จะหาทางเลือกที่ 2 ทางเลือกที่ 3 เผื่อเอาไว้ ในกรณีที่ไม่สามารถจะดึงตัวเอ็มบัปเป้เข้าสู่ทีมได้ นับตั้งแต่คาริมเบนเซม่าไม่อยู่นี่โรสบังกอสก็มีปัญหาในเกมรุกนะครับต้องการอยากจะได้เอ็มบัปเป้รวมถึงทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์ด้วยแต่ว่าฟอร์มการเล่นของทางด้านราสมุสฮอยลุนครับก็เข้าไปเตะตาคาร์โลอันเชลอตติ ก็ต้องการอยากจะได้ฮอยลุนมาด้วยเช่นเดียวกันครับงานนี้นี่คงจะยากสักหน่อยครับเพราะว่าราสมุสฮอยลุนก็เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับแมนยูแล้วฟอร์มการเล่นแบบนี้คงยากครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยอมปล่อยให้ไปอยู่กับทีมอื่นง่ายๆครับ ทางด้านพอลเมอร์สันนี่ก็ได้ออกมายกย่องราสมุสฮอยลุนนะครับบอกว่าผมชอบเขา เขาเป็นเด็กหนุ่มอายุ 21 ปีและเล่นอยู่กับหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก หากจะมีสิ่งไหนที่ทำให้คุณไปได้สวยในเกมฟุตบอล คุณไปถามทุกคนได้เลยว่านั่นคือความมั่นใจ ตอนนี้เขามั่นใจแล้ว มันเป็นทุกอย่างของเกมฟุตบอล เขาครองบอลได้และประสานงานกับปีกได้ เขามีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้น และมีความมั่นใจมากขึ้นเช่นกัน 10 เกมแรกเขาทำประตูไม่ได้เลย ตอนนี้ซีซั่นของเขาเริ่มต้นแล้ว เขายิงประตูได้อย่างรุนแรง เขากดดันนายทวาร เขาเป็นนักเตะที่ดี และผมคิดว่าเขาจะกลายมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ นอกจากนั้นนะครับทางด้านพอลเมอร์สันยังได้ยกย่องแฮร์รี่แม็กควายด้วยนะครับ หลังจากเจ้าตัวดีได้รางวัล Man of the Match เกมที่เอาชนะแอสตันวิลล่า มันเป็นฟอร์มที่ดีของเขาและผมพอใจในตัวเขา เขาทำงานหนัก หากเขาได้ลงเล่น เขาจะเป็นนักเตะที่คุณต้องการมีอยู่ในทีม เขามีความอันตรายในกรอบเขตโทษ เขาพยายามทำประตูและมีผลกระทบต่อเกม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งนักเตะของเลเวอร์เอาไว้ทีเดียว 2 คนเลยนะครับ ต้องการที่อยากจะเสริมทีมในระยะยาว ทางด้านซามูเอล และเฮิร์สนะครับ ผู้สื่อข่าวชื่อดังของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นประจำเมืองรายงานข่าวว่าแมนยูยังคงจับตาผลงานของทางด้านฟริมปง รวมถึงทางด้านแท็บโซบาอย่างต่อเนื่อง หลังจากทั้งสองรายเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ไบเออร์เลเวอร์เซนยึดตำแหน่งจ่าฝูงของศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน พร้อมกับทำสถิติไร้พ่ายในทุกรายการ ภายใต้การคุมทีมของชาบี้ อลองโซผู้จัดการทีมชาวสเปนนะครับ อดีตนักเตะของลิเวอร์พูล เรอัลมาดริด และก็บาเยิร์นมิวนิกซึ่งก็มีข่าวพัวพันนะครับว่าลิเวอร์พูลนี่ต้องการอยากจะได้ชาบี้ อลองโซมาแทนที่ของเจอร์เกนคล็อปในขณะที่บาร์เซโลนานี่ก็หวังว่าจะไปตัดหน้านะครับ เพราะว่าหลังจบฤดูกาลนี้ ชาบี้ เอร์นันเดสก็จะไม่ได้อยู่คุมทีมครับ บาร์เซโลนาก็ต้องการอยากจะได้ชาบี้ อลองโซด้วยเช่นเดียวกันครับ สำหรับตัวฟริมปงถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่แมนยูจับตามองมาสักระยะหนึ่ง โดยพวกเขาเคยเจรจากับตัวนักเตะไปแล้วหนหนึ่งในตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมา แต่ทว่าด้วยสถานการณ์ที่อารอนแวนบิซาก้าสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ในช่วงกลางฤดูกาลก่อน และเดียโก้ดาโลตัดสินใจต่อสัญญายาวกับทีม ส่งผลให้ดีลดังกล่าวถูกพับลง ส่วนเหตุที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจอยากจะได้ตัวแท็บโซบา ก็เพราะว่าแมนยูนี่ต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอยู่แล้วนะครับ เอามาแทนที่ของราฟาเอลวาราน จอห์นนี่ อีแวน วิกตอร์ รินเดเรฟรวมถึงแฮร์รี่ แม็กควายด้วยนะครับ ถ้าหากต้องโดนปล่อยออกจากทีม และอีกอย่างนักเตะเหล่านี้ก็มีอายุค่อนข้างจะเยอะทีเดียว ส่วนราคาค่าตัวนะครับ 2 คนนี่ถ้าหากแมนยูต้องการนะครับ แพ็คคู่ก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ100 ล้านครับ สถานการณ์ของทางด้านอองโทนี่ มาร์กซิยาลบ้างนะครับ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เลือกที่จะไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสคนนี้ ตอนแรกก็ต้องการอยากจะปล่อยออกจากทีมครับในตลาดหน้าหนาว มีคนสนใจนะครับ แต่ว่าอองโทนี่ มาร์กซิยาลไม่ต้องการที่อยากจะย้ายออกไป แล้วตอนนี้ก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บด้วย เดอะซันนะครับบอกว่าอองโทนี่ มาร์กเซียลกองหน้าชาวฝรั่งเศสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจได้ย้ายกลับไปค้าแข้งในประเทศบ้านเกิดหลังจากหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนนี้ เวลานี้อองโทนี่ มาร์กเซียลนี่มีปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อโคนขาหนีบต้องเข้ารับการผ่าตัดและหมดสิทธิ์ลงสนามเป็นเวลา 10 สัปดาห์ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะได้กลับมาลงเล่นให้กับแมนยูอีกครั้งหรือไม่หลังจากที่แมนยูนี่ไม่ใช้ออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปีออกไปหลังจากจบฤดูกาลนี้และพร้อมจะปล่อยตัวเขาออกจากทีมไปแบบฟรีๆตอนนั้นย้ายมาจากโมร็อกโกนะครับในปี 2015 ด้วยราคาค่าตัว 58 ล้านปอนด์ อองโทนี่ มาร์กเซียลวัย 28 ปีมีปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรังนะครับตลอดระยะเวลา 9 ปีที่อยู่กับแมนยูนี่ได้ลงสนามไปเพียง 317 นัด ยิงไป 90 ประตูกับทำได้อีก 55 แอสซิสต์แม้จะช่วยทีมคว้าแชมป์ 4 ใบประกอบไปด้วยยูโรปาลีก FA คัพ ลีกคัพรวมถึงคอมมูนิตี้ชิลด์แต่ว่าเนื่องจากเจ้าตัวนี่รับค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ 250,000 ปอนด์ทำให้แมนยูพร้อมปล่อยเขาออกจากทีมหลังจากหมดสัญญาเพื่อลดเพดานค่าใช้จ่าย ล่าสุดแหล่งข่าวระบุว่าอองโทนี่ มาร์กเซียลกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศสที่พร้อมเซ็นสัญญาคว้าตัวเขาไปร่วมงานแบบฟรีๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งโมนาโคอดีตต้นสังกัดและก็โอลิมปิกมาร์เซย์ที่พร้อมรับช่วงต่อจากแมนยูและให้โอกาสกับกองหน้ากระดูกยุงคนนี้อีกครั้งหนึ่ง เอริก เทนฮากนี่ร้องขอเป็นการส่วนตัวนะครับว่าสโมสรจะต้องไปดึงทางด้านเลาตาโร มาร์ติเนสนักเตะศูนย์หน้าของอินเตอร์มิลานเข้าสู่ทีมให้ได้ครับในซัมเมอร์นี้นี่คือ top target ของเขา ในข่าวนะครับจากทางด้านฟิชชาเยสบอกว่ากุนซือชาวดัชนีได้มีการร้องขอเป็นการส่วนตัวไปที่บอร์ดบริหารครับต้องการที่อยากจะให้บอร์ดเนี่ยไปดึงศูนย์หน้าชาวไอหน้าคนนี้เข้าสู่ทีม เลาตาโร มาร์ติเนสตอนนี้นี่ก็นำเป็นดาวซัลโวสูงสุดในศึก กัลโช่เซเรียอาของอิตาลีอยู่นะครับแล้วก็พาอินเตอร์มิลานนี่นำเป็นจ่าฝูงอยู่ด้วย ยังคงเหลือสัญญาอยู่กับอินเตอร์มิลานอีก 2 ปีนะครับยังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดทั้งสิ้นเอเย่นต์ออกมาระบุแล้วนะครับว่ายังไม่สามารถตกลงเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับอินเตอร์มิลานได้เปิดทางครับที่จะย้ายทีมด้วยเช่นเดียวกัน จริงๆแล้วแมนยูนี่ก็เคยมีข่าวต้องการอยากจะได้ตัวเลาตาโร มาร์ติเนสมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแมนยูนี่คือต้องการอยากจะได้ศูนย์หน้าอีกสักหนึ่งคนมาช่วยงานทางด้านรัสมุสฮอยลุนถึงแม้ว่าฮอยลุนนี่ฟอร์มจะดีมากๆครับแต่ว่ายังไม่พอครับยังไงก็จะต้องมีนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าอีกสักหนึ่งคนครับมาคอยช่วยแบ่งเบาภาระ แต่ว่าค่าตัวของเลาตาโร มาร์ติเนสในการย้ายทีมนี่คาดว่าน่าจะอยู่ที่ 94 ล้านปอนด์ครับ ซึ่งเป็นราคาที่สูงจนเกินไปครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือถ้าจะลงทุนขนาดนี้กับเลาตาโรมาร์ติเนสคงไม่ไหว นอกเสียจากว่าจะไประดมทุนนะครับไปขายนักเตะบางส่วนออกจากทีมไปซะก่อน หรือไม่ก็แนบนักเตะบางคนครับเข้าเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาในการที่จะไปดึงตัวเลาตาโรมาร์ติเนสมาอยู่ด้วย แมนยูก็มีนักเตะอาร์เจนตินาอยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับ2คนในเวลานี้ก็คือทางด้านลิซานโดมาร์ติเนสแล้วก็ทางด้านกานาโชครับแม่ได้เลาตาโรมาร์ติเนสอีก1คนนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับคนนี้นี่แม่ก็ เห็นด้วยเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วก็เคยคุยกันตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับว่าเลาตาโรมาร์ติเนสนี่ก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับถ้าสามารถที่จะดึงเข้าสู่ทีมได้ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ